สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาดู ร้านของแม่อ้อยนะคะ ในหมู่บ้านขนาดเล็กๆ นี่ค่ะ ร้านค้าของแม่อ้อยเองค่ะ แม่อ้อยไม่มีทุนเยอะนะคะ มีแค่นี้ นี่ค่ะ ของที่เอามาลง ไปเอาของลงช่วยพ่อก่อน นี่ เป็นประมาณนี้ค่ะ มาดูข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มที่เตรียมไว้ให้กับลูกค้านะคะ ขนมแม่อ้อยไม่มีทุนเยอะก็เลย มีของประมาณนี้ค่ะ จัดก็จัดธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลังดีโดอันละหนึ่งบาท แท่งละหนึ่งบาทค่ะ มีชั้นขนม มาดูชั้นต่อไป อันนี้ชั้นมาม่าค่ะ ก็มีอยู่สามสี่ชนิด เพราะว่าไม่มีทุนเยอะค่ะ ที่จะมาซื้อลงทุน อยากมีอีกสักก้อนหนึ่งค่ะ ของน่าจะได้เต็มร้านเลย อันนี้ก็ประเภทยานะคะ ยาแม่อ้อยจะเน้นยาที่ลูกค้าถาม ลูกค้าถามประจำนะคะ นี่อันนี้จะเป็น ประเภทน้ำตาลนะคะ กะทิ ปลากระป๋องนะคะ ก็มีสองสามชนิด ชั้นนี้แม่อ้อยก็จะเป็นประเภท ยาสีฟันนะคะ เพื่อพวกเครื่องใช้นะคะ เครื่องใช้ ยาสีฟัน ยาสระผมผ้าอนามัยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นไฟแช็ก กาวตาช้างประเภท นี้นะคะ ก็มีประมาณนี้ เพราะว่าทุนของแม่อ้อยไม่เยอะ นี่นะคะ นี่ ก็จะมีประเภทแป้งนะคะ ทางนี้ก็จะเป็น ชั้นวางเครื่องเขียนค่ะ ตู้แม่อ้อยก็เอาโมดิฟายมาจาก ตู้แช่นะคะ เพราะว่ามันพังไม่ขาย ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทเครื่องใช้ ก็ประเภทปลั๊กไฟนะคะ พวกหลอดไฟ หลอดตะเกียบ มาดูทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็น ประเภทแป้งมัน แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ พวกสาคูแม่อ้อยจะใส่ตู้เฉพาะให้มันเลย เพราะว่ากลัว กลัวหนูกับแมลงสาบนะคะ ใส่ตู้แล้วยังใส่ถุงไว้ อีกนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นประเภทชั้น อุปกรณ์ของ รถมอไซค์ค่ะ มีรถมอไซค์รถจักรยานยนต์นะคะ มี หัวเทียนผ้าเบรกค่ะ ยางในรถจักรยานรถจักรยานยนต์นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ทุนแม่อ้อยไม่เยอะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่านะคะ ชั้นมาม่า น้ำอัดลมนะคะเหล้า อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ก็มีป่าปลายนะคะ มีไม่เต็มชั้นนะคะ อันนี้ก็น้ำยารีดผ้า น้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ รสดีชูรส กระเทียมดอง พริกไทย ไข่นะคะ ข้างล่างก็จะเพศเพศนม ประเภทนมมีสันไล มีรองเท้า ตรงข้างล่างอีก ก็จะเป็นประเภทรางนมนะคะ นี่ก็รางนม มาดูชั้นนี้ค่ะ ชั้นนี้ก็จะมีประเภท ที่อยู่ในรางในกล่องยังไม่ค่อยเอาออกนะคะ ยัง ยังไม่เอาออก เพราะว่าเตรียม เตรียมของใส่เทศกาลสงกรานต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่าครับนะคะ มาม่ากล่อง มาม่าถ้วยนะคะ ไม่ใช่มาม่ากล่อง มาม่าถ้วย ประเภท ปลาร้านะคะ ปลาร้า น้ำจิ้ม น้ำ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแชมป์ นี่ค่ะ อันนี้ประเภทผงซักฟอกนะคะ ธูปเทียน นี่ค่ะ ก็มีประมาณนี้ ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกถุงยางนะคะ มาอ้อมมาดูทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นประเภทสบู่ สบู่นะคะ ก็ไม่เยอะ แม่อ้อยก็ไม่ได้จัดสวยงามมากมายนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกซันไลต์นะคะ สกอตไบรท์ไม่ใช่ซันไลต์ สกอตไบรท์ที่ล้างถ้วยนะคะ มีเครื่องพะโล้ ทางนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ พวกน้ำมันพืช น้ำปลา น้ำปลา น้ำส้มสายชู นี่ค่ะ พวกซอสหอย ซอส ฝาเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ยาสระผมชนิด ซองนะคะ ค่ะ แม่อ้อยก็จะมีประมาณนี้ ทางตรงนี้ก็จะเป็นประเภท อ่า ถุงมือนะคะ อันนี้ก็พวกหน้ากาก จมูก อันนี้ก็จะเป็น ตู้ไอติมนะคะ หมดแล้ว เซลล์ยังไม่เข้าเลยค่ะ มาดูทางนี้ ทางนี้กัน ทางนี้กัน อันนี้พวกพริกแห้งกระเทียมนะคะ มีถั่ว ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ของพวกนี้แม่อ้อยเตรียมขายค่ะ แต่ตอนนี้มันยัง มันยังแดดอยู่ค่ะ ตั้งยังไม่ได้ นี่นะคะของ แม่อ้อยก็จะมีประมาณนี้ มีประมาณนี้นะคะ ทุนยังไม่เยอะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าผ่านมาผ่านไปแวะ อุดหนุนแม่อ้อยได้ที่บ้านโนนพุทธอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ